เป็นหลังๆเลยขอโทษนะคะที่มันเป็นนางงามที่ต้องปักตะกร้าอดีตนางงามขอโทษค่ะ แม่ง ฝากถึงติ่งนะคะไม่ได้ฝากถึงคนอื่นฝากถึงติ่ง
ต้องกี่โมง
ขอโทษนะคะ มันก็ได้มาจากเนี่ยค่าคอม10 บาท15 บาท39 บาทได้จากค่าคอมแบบนี้แหละ เนี่ยค่าคอม35 บาท39 บาทน้ำขายเจลล้างหน้าขวดละ390 บาทค่าคอม 10% 39 บาท น้ำสร้างบ้านให้แม่ได้เป็นหลังๆเลย ดูถูกกันทำไมวะ ขอโทษนะอันนี้ ไม่ได้ด่าเขาหรอกแต่ด่าไอ้ติ่ง ติ่งประสาทแดก อ๋อเสียงไม่หายนะคะเสียงเป็นแบบนี้แล้ว ดูถูกมันโอ้ ไม่มีอาชีพไหนที่สุดจริตแล้วมันต่ำกว่าอาชีพอื่นจะบอกมันให้รู้เอาไว้ทุกคน ถ้าไม่เคยไปไม่ไปขโมยเงินใครไม่ไปแบเงินขอเงินใคร
พี่วัดบอกว่าปักตะกร้าเลย
ได้แป๊บนึง เก็บกลุ่มตั้งนานแล้วเมนมาวันที่3สุจริตหมดค่ะเทียบเท่ากันหมดค่ะ ฝากไว้ให้คิดนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลืมไปเดี๋ยวก็หาว่าแบบ ขอโทษนะเดี๋ยวโชว์ค่าคอมให้ดู ขอโทษนะ ให้ดูนะ ค่าคอมบริษัทตัวเองด้วย ด่าแป๊บนึง เครียดมาทุกวันทำงานเครียดนะคะ มาเจอติ่งประสาทแล้วดิอ่ะเดี๋ยวกูจัดให้สม อยากเห็นตอนประสาทแดกไง ต้องเสิร์ฟให้มันสักหน่อยลูกค้าอยากได้แบบไหนเดี๋ยวเสิร์ฟให้แต่มันไม่ใช่ลูกค้าหรอก ไอ้พวกเนี้ย คนด่ามักไม่ใช่ลูกค้า เสมอด้วยนะ ขอโทษนะคะนี่ที่ค่าคอมที่ถอนค่ะดูยอดนะคะ ค่าคอมที่ถอนค่ะถอนทุกวัน2 วันค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษนะที่มันเป็นแม่ค้า พอดีโตมา ถูกเลี้ยงมา แม่เป็นแม่ค้าค่ะ ขอโทษนะ ฉันไม่เคยด่าใครก่อน แต่ติ่งประสาทนั่นแหละ ขอโทษเลย อย่าดูถูกอาชีพไหนค่ะ จะหมอจะพยาบาล พูดเลยนะจะหมอจะพยาบาล จะเป็นทนายจะเป็นแม่ค้าไม่ขอเงินไทยแม่งเท่ากันหมด แม่ค้าที่รวยเยอะแยะถมไปค่ะ ไปดูถูก ถ้าไม่ชอบเวทีที่เขาให้ปักตะกร้าก็แค่ดูเวทีอื่นมันเข้าใจไม่ยาก สมอง EQ IQ สูงๆแม่งเข้าใจได้นะ เขาจะไม่ยากหรอก เนาะ เดี๋ยวก็ปักตะกร้าเร็วไหม 2,500 เอาไหมเอาเลยไหม 2,500 ปักตะกร้าเร็วไหมเอาไหม
ปักเลยค่ะ
แล้วบอกว่าไอ้น้ำด่าแล้วเป็นกระแสอ๋อกระแสค่ะขายได้เพราะกระแสเนาะ ที่จ้างที่ไปเป็นสปอนเซอร์ ให้กับ MUT เพราะรู้ค่ะ ว่าถ้าเป็นสปอนเซอร์ยังไงสินค้าก็จะขายได้ค่ะ ไปในฐานะสปอนเซอร์นะคะจ่ายตังค์นะคะไม่ได้ไปขอของใครเขาฟรีก็เอาเงินมาจากที่ขายของได้ไปเป็นสปอน ไม่เคยขอเงินพ่อแม่ ไม่เคยขอเงินแฟนคลับขายของ เนาะ เงิน5 บาท10 บาทฉันไม่เคยดูถูกค่ะ เสียใจ เสียใจเนาะ เอา
กำลังเข้า TikTok ให้
น้ำจะปักตะกร้าเอาไหมเอาไหม บาทเดียวก็เงิน50 สตางค์ก็คือเงินค่ะ น้ำบอกนะน้ำขอคนละบาทพอแต่น้ำขอคน
ปักเลย
ละบาทแต่น้ำขอคนไทยคนละบาททั้งประเทศอ่ะน้ำรวยไหม วันหนึ่งอ่ะอย่าดูถูกเงินบาทอย่าดูถูกเงิน10 บาทอย่าดูถูกเงิน20 บาทอย่าดูถูกเงิน39 บาทมึงอย่าดูถูกเงินคือเงิน เจอข้างทาง50
น้องน้
สตางค์ฉันยังเก็บค่ะ
ำน้องน้ำคุณมารอโปร2 ทุ่มเปิดให้เขาหน่อยได้ไหม
เอาด่ามาแล้วครึ่งชั่วโมง
มันเป็นช่วงโปรที่ถูกที่สุดเวลาเนี้ย
อ่ะ เอาไปตัดต่อได้เลยนะคะคนที่เขียนนะคะว่าดิฉันด่าเป็นกระแสเพื่อปักตะกร้านะคะ มาค่ะ มาค่ะอ่ะ เอาไป
มันจะเลย2 ทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวมันหมดเวลาเดี๋ยวมันไม่ลด
เอาเลย ปัก ด่าเสร็จปักมาดูดิ สิวอักเสบหัวหนองอุดตันถ้าเป็นสิวถ้าต้องแต่งหน้า ไม่ต้องเอาเงินมาบริจาคฉันขายของ
น้องน้ำแค่9 นาทีนะประมาณ2 ทุ่มครึ่งมันหมดเวลา
ใครเป็นสิวขายของนะคะด่าเสร็จต้องขายของนะคะ
อยากจีนอะ
ทุกคนคนที่อยากได้เจลล้างหน้าไปลองใช้ ฉันอะ โคตรสวยแล้วก็ปักตะกร้าด้วย มีกิ้งกิ้งไหม
เอาให้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
นะคะ สิวอักเสบหัวหนองอุดตันสั่งแล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ใช่อันนี้พี่น้ำรีวิวใช่ค่ะ เงินขายของดีกว่าฉันไม่เคยขอบริจาคใคร ฉันไม่เคยเอาของใครฟรีคนเป็นสิวอักเสบมีรอย พี่ใช้ได้เลย อักเสบ เป็นสิวกรรมพันธุ์สิวเรื้อรังสิวที่เป็นมานาน ฉันขายของนะคะ บริเวณ T-zone มันกว่าบริเวณอื่นนี่คือผิวผสมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช้ดีจริงค่ะของหน้าคนนี้เจลล้างหน้ามาถึงแล้วค่ะพี่นันนภัสใช้แล้วเป็นยังไงอย่าลืมรีวิวด้วยนะคะ นะคะ พี่ใช้แล้วเป็นยังไงอย่าลืมรีวิวน้ำด้วยนะคะวันนี้คนดูเยอะค่ะอ๋อคนหน้านี้ด่าค่ะ ลองใจแล้ว 4-5 วันดีหอมด้วยพี่อย่าลืมใช้มอยเจอร์กันแดดใครที่ไม่เคยใช้ Advance Pin นะคะ ใครที่ไม่เคยใช้ Advance Pin พี่ลองเอา Advance Pin ไปใช้แก้สิวใช่ไหมคะสิวอักเสบหัวหนองอุดตันใช่ค่ะ สินค้าน้ำนะคะน้ำเอาตรวจกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสาร SLS ค่ะ นะคะไม่มี mercury ประหลอดนะคะไม่มีซิลิโคนนะคะ น้องเปิดยอดหลังบ้านให้พี่ดูหน่อยเดี๋ยวจะเปิดยอดของแม่ค้า
ได้ค่ะ
บ้านๆที่ต้องปักตะกร้าให้ดูนะคะ แพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ แพ้ง่ายใช้ได้ เดี๋ยวขอเปิดยอดแม่ค้าบ้านๆหนูมันเป็นแม่ค้า
อันนี้เป็นยอดของในโทรศัพท์ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ลงคอม
ไม่หนูเปิดในนู่นใน ไอ้นั่นอะ ในอะไรแล้วนะ
จีเดี๋ยว
ใช่นั่นอะ
กำลังเชื่อมอยู่แป๊บนึงนะคะ
มีตัวไหนรอยไหมคะตัวนี้เร็วแต่น้ำอยากให้พี่ใช้คู่กันทั้งเจลล้างหน้า Advance เป็นตะกร้าที่ปักอยู่คือตะกร้าอะไรมีปลายทางนะทุกคน มีปลายทางค่ะ มีเก็บปลายทาง ถ้าใครเป็นสิวเยอะๆใครเป็นสิวขึ้นที่เดิมใครที่เป็นสิวขึ้นตามกรอบหน้าหน้าอกหลังใช้เจลล้างหน้าได้เลยถ้าใครอยากที่แบบว่าอยากทำให้มันเร็วขึ้นมีตัวเร่งทำให้เร็วขึ้นน้ำพูดเลยนะพี่ต้องใช้คู่กับ Advance Pin นะคะหนูใช้มัน1วันสิวอุดตันออกมาควรแก้ไงครับไปกดสิวใช้เจลล้างหน้าเหมือนเดิมหลีกเลี่ยงแดดนะคะแล้วก็ตามด้วย Advance Pin แล้วก็ตามด้วยมอยต้องหายเหมาะกับผิวมันผิวแห้งผิวผสม นะคะ มา น้ำบอกเลยความรู้เนี้ยได้มาจากพี่วัดวิธีการไลฟ์ขายของได้มาจากพี่วัดค่ะ ได้มาจากคนที่ชื่อว่านวัดอิสระไกรศรี อยู่ได้นะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้นะขอโทษนะ
ปักเลยใช่ไหมคะพี่น้ำปักเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะขายเป็นทุกคนนะ พี่วัดสอนจะบอกให้
พี่น้ำปักเลยใช่ไหมคะ
ปักแล้วค่ะสิวตันข้าง ค่อนข้างเยอะแนะนำหน่อยค่ะคุณพี่หมิวพี่ใช้เป็นเซตนี้จะเหมาะมากเป็นเซตที่แบบว่าถ้าไม่เคยใช้เจลล้างหน้าและ Advance Pin แนะนำเป็นเซตนี้ดีกว่าเซตนี้นะคะเจลล้างหน้า1ขวด Advance Pin 1หลอดใช้ได้นานเจลล้างหน้าเนี่ย2เดือนนะคะใช้ได้ไม่ต่ำกว่า2เดือน Advance Pin ประมาณ1เดือน1เดือนครึ่งก่อนของจะหมดของมี2ลังสุดท้ายนะคะของมี2ลังสุดท้ายแนะนำเป็นโปรนี้เป็นโปรคู่ แนะนำเป็นโปรคู่เป็นโปรนี้ค่ะเดี๋ยวน้ำเฮ้ยพี่ไม่ได้ปักตะกร้านี้ออกโอเคปักไว้ละ
แป๊บนะคะเออหนูก็ว่าหนูไม่เด้ง
ปักไว้แล้วค่ะ ได้ไหม สิวอุดตันออกมาแกะจะเป็นแผลไหมคะหนูจะแกะเองนะหนูต้องไปแกะออกไปแกะไปกดกับคลินิกนะ คะตุนแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะพี่คิมขอบคุณมากๆค่ะมา
ไม่ขึ้น
คนที่เป็นสิวเยอะๆเป็นสิวมานานเป็นสิวกรรมพันธุ์นะแล้วใครที่อยากมีผิวกระจ่างใสอยากที่แบบว่ารูขุมขนน่ะมันดีขึ้น ลดความมันบนใบหน้าพี่เอา Advance Pin ไปใช้ Advance Pin เหลือขอโทษนะ Advance Pin เหลือเท่านี้ค่ะทั้งบริษัทเดี๋ยวจะเข้าอีกทีประมาณช่วงวันที่5 Advance Pin หนูเอาหยิบมาอีกเหลือ2ลัง Advance Pin เหลือเท่านี้นะคะ ดังนั้นเลยถ้าใครกด Advance Pin ได้ Advance Pin มี2ลังค่ะ มี2ลังนะคะมา 2,000 เราเอาให้พนักงานใช้ประมาณ100แล้วก็ มาไลฟ์วันที่31วันนี้เข้าวันที่2นะคะวันที่2วันไลฟ์วันที่31พฤษภาคมนะคะวันนี้ของเหลือเท่านี้นะคะคนที่เป็นสิวคือท่านน้ำอ่ะ น้ำเป็นสิวโคตรหนักคนถามนะว่าน้ำเป็นสิวขนาดไหน พี่ดูนี่นะขอโทษนะคะ พี่ดูสิวบนหน้าที่น้ำไปกดสิวออกอันนี้หน้าน้ำนะพี่เห็นปะพี่ดูสิวบนมือเขาดิเห็นไหม พี่ดูสิวบนมือเขา พี่ดูสิวบนมือเขา แล้วดูหน้าน้ำนะปัจจุบัน รอยอะไรดีขึ้นรูขุมขนดีขึ้นผดเยอะใช้ได้ไหมคะใช้ได้เลยพี่อย่าไปกดอย่าไปเกะอย่าไปเกามันเองนะผดเนี่ยมันคือการอุดตันของ โซเดียมเขาเรียกว่าไอ้ไม่ใช่พูดผิดเขาเรียกว่าคราบเกลือนะคะก็คือ มันจะไม่มีหัวไปกดออกมามันจะเป็นน้ำอันนั้นเขาเรียกว่าผดเพราะมันไม่ใช่สิวมันคือการระคายเคืองของผิวหลีกเลี่ยงแดดนะคะใช้เจลล้างหน้าใช้มอยใช้เจลล้างหน้า Advance Pin ได้เลยนะคะแล้วตามด้วยมอยกันแดดจะดีมากๆติดตามตั้งแต่ประกวดขอบคุณมากค่ะเด็ก10ขวบใช้ได้ไหมใช้ได้เลยใช้ได้แต่อายุ3ขวบค่ะ ใช้ได้แต่อายุ3ขวบนะคะ
สักครู่นะคะมันยังไม่
ด่าไปเมื่อกี้20นาทีเปิดตะกร้าได้กี่นาทีเอง เปิดตะกร้าได้ไม่ถึง5นาทีนะคะ
มันไม่ขึ้น
การดันสิวคือการผลัดเซลล์ผิวการผลัดเซลล์ผิวแล้วถึงไปเจอน้ำมันนะคะที่อุดตันในรูขุมขนนะบางคนเรียกว่าดันสิวจริงๆการผลัดเซลล์ผิวมันก็เท่ากับการดันสิวซึ่งถ้าไม่ออกจะเป็นสิวซ้ำๆขึ้นที่เดิมนะคะพี่คะ การดันสิวที่ใช้ BHA สามารถดันเป็นสิวอะไรอักเสบค่ะ ถ้าเป็นสิวอยู่ใต้ผิวเป็นสิว microcomedone นะจะเป็นอักเสบแต่ว่าถ้าอยู่บนเปลือกผิวแล้วหัวสิวจะหลุดนะยิ่งเป็นแบบอุดตันหัวเปิดมันจะหลุดซึ่งถ้าใช้ตัวเจลล้างหน้ามันจะหลุดแบบนั้นเลยนะคะแล้ว Advance Pin น้ำบอกเลยนะลงลึกถึงไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนตนะคะจากสารสกัดจากสเกมเทศดังนั้นเอนไซม์นี้คืออะไรเอนไซม์นี้คือตัวกระตุ้นที่ทำให้เมลานินมันมีมากขึ้นคือมันไปกระตุ้นเซลล์เมลาโนไซต์เซลล์ผลิตเมลานิน นะไปกระตุ้นเซลล์ผลิตเมลานิน ทีเนี้ย ยับยั้งเอนไซม์ตัวนี้ได้โดยสารใส่สารสกัดชะเอมเทศหน้าก็จะผ่องขึ้นรอยมันก็จะจางเร็วนะคะหน้ามันก็จะ ผ่องขึ้น รูขุมขนกว้างหน้ามันรูแบบเป็นสิวเยอะรอยสิวเยอะเป็นบางคนเนี่ยเป็นสิวแล้วเป็นรอยเนี่ย4 เดือน5 เดือนยังไม่จาง พี่กด Advance Pin ไปได้เลย Advance Pin เซตนี้เหลือเท่าไหร่แล้วอะ เซตเจลล้างหน้า1 Advance 1นะคะน้องเอาออกมาต้องหยิบนี้ก็ได้ทำไมแพ็คแบบทำไมเป็นแบบเนี้ยหลุดออกมา ทุกคน เซตนี้เจลล้างหน้า1 Advance 1เจลล้างหน้า1 Advance 1 เหลือกี่เซต ถ้าเราใช้ BH สามารถใช้สกินแคร์ลดรอยควบคู่ได้ไหมคะหรือว่าใช้ BH ก่อนแล้วค่อยล่อยลด จริงๆแล้วพี่ชาเขียวพี่ไม่ต้องใช้ตัวครีมแล้วนะพี่สามารถใช้เจลล้างหน้าเจลหน้า Advanced Peel แล้วตามด้วยหมอยได้เลย ถ้าพี่มีทั้งสองตัวนะคะ ขอโทษนะปักตะกร้า5 นาทียอด 7,000 นะ
สำหรับกลุ่ม
เพราะว่าด่าไปประมาณตั้งแต่ 2 ทุ่ม 25 26อ่ะ
ใช่ไหมคะ
คิดดูนะ ขอโทษนะคะเป็นแม่ค้า ขอโทษที่ฉันเป็นแม่ค้าแล้วฉันไลฟ์ได้แล้วลูกค้าซื้ออ่ะ ขอโทษแล้วกันเนาะ อาชีพนี้บนโลกอ่ะ ไม่มีนะแม่ค้าค่ะ ข้ามไปเป็นนู่นเลย พยาบาลทนายประเทศเนี้ยไม่มีแม่ค้าหรอก เนาะ เรียนจบนะจะบอกให้เรียนจบเกียรตินิยมด้วย แต่เป็นแม่ค้า ขอโทษนะคะพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ มีความรู้เนาะ สนุกได้เงินเร็วขายของดีลูกค้าซื้อซ้ำ เป็นเจ้าคนนายคนเหมือนกันค่ะ นั้นจะดูถูกนะ ระยะเวลาดันสิวนานไหมคะเรื่องสิวผลัดเซลล์ผิวประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะ 2-3 สัปดาห์ค่ะ เห็นไหม
ตะกร้า3กับตะกร้า4เหลือ3ออเดอร์สุดท้ายนะคะ
ตะกร้าไหนลูก
ตะกร้า3กับตะกร้า4ค่ะพี่
อ่ะตะกร้า3ตะกร้า4นะคะใครที่ไม่เคยใช้เจลล้างหน้าแอดวานซ์พินนะทุกคนนะ เฮ้ยตะกร้านี้เหลือเท่าไหร่ทุกคนตะกร้า2หลอดนะคะแอดวานซ์พินถ้าใครเคยใช้เจลล้างหน้าพินไปแล้วใครเคยใช้เจลล้างหน้าพินแล้วใช้เราชอบสิวดีขึ้นมีการผลัดเซลล์ผิวรูขุมขนดีขึ้นนะคะรูขุมขนดีขึ้นแล้วรอยมันจาง แอดวานซ์พินไป2หลอด ใช่ค่ะทำมาหากินสุจริตใช่พี่ ทุกคนแอดวานซ์พิน2หลอดเหลือ3เซตค่ะคนดู300กับคนรีบกดเลยก่อนของหมดนะคะหัวใจต้องโอ้โหคนกดหัวใจ 39,000 ดวงขอบคุณมากๆค่ะทุกคนแอดวานซ์พิน2หลอดนะคะหนึ่งหลอดเนี่ยมันราคา470 บาท ถ้า2หลอดเนี่ยแต่ละคนกดได้ราคาเท่าไหร่น้องได้ราคาเท่าไหร่กันบ้าง
2หลอดใช่ไหมคะ
ใช่
2หลอดได้อยู่ที่ราคา670 บาทค่ะ
ทุกคน ได้คูปองนะคะทุกคนได้ราคาคูปองจาก TikTok นะคะแต่ละคนได้ราคาไม่เท่ากันแต่ทุกคนซื้อในราคาที่คุ้มหมด ทุกคนซื้อในราคาที่คุ้มหมดอย่างนั้นแล้วนะรีบกดรีบกดเลย เบื่อดราม่าบอสอะพี่น้ำ เบื่อทำไมอะ เบื่อทำไมไม่เห็นหน้าเบื่อเลย
เบื่อทำไม
ไม่เห็นหน้าเบื่อเลยทุกคน ตะกร้านี้เหลือเท่าไหร่วะ ตะกร้าที่ปักตะกร้าอยู่นะตะกร้าที่ปักอยู่นะคะ ตะกร้าที่ปักอยู่นะคะคือเจลล้างหน้า1แอดวานซ์1ราคาเต็ม 1,235 เหลือ550นะ ของพี่ขึ้น550 อยากให้ใจตั้งเจลล้างหน้าแอดวานซ์สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะพี่นิชาขอบคุณมากค่ะ
คุ้มมาก
นะคะใช้ดีจริงสิวหายเกลี้ยงเลยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะขอรีวิวคนใช้เจลล้างหน้าหน่อยเพราะว่าแอดวานซ์พินอะ มันมาเท่าไหร่ก็หมด สินค้ามา 2,000 เก็บไว้ให้พนักงาน100น้ำพูดเลยนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้
วันนี้วันที่2ค่ะ
ของเหลือ2ลังนิดๆนะคะ ระหว่างดันสิวเราควรทำอะไรสามารถใช้แปะแผ่นสิวได้ค่ะใช้ได้ค่ะใช้ได้ทุกคน ตะกร้านี้เหลือจำนวนน้อยมากถ้าใครสั่งแอดวานซ์พินในรอบนี้ได้นะสิวอักเสบหัวหนองอุดตันนะคะคนที่มีรอยสิวเยอะคนที่มี สิวอักเสบที่ขึ้นบริเวณที่เดิมนะคะตามคางตามกรอบหน้าหน้าอกหลังพี่ใช้ได้เลยกับเจลล้างหน้าถ้าใครที่อยากให้ได้ผลที่มันเร็วขึ้น